ภาพใหญ่เลยจริงๆเนี่ยคงต้องเกาะไปกับทิศทางกองทุนผมเชื่อว่าการเล่นตามกองทุนเนี่ย เม็ดเงินจะมาค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็จริงๆเขาเล่นตามฝั่งของตัว earnings ที่กำลังจะไล่เรียงกลับนะครับในเนี่ยถ้าเกิดดูธีมการลงทุนของกองทุนเนี่ยผมเชื่อว่า
ครับ
คงเน้นกับฝั่งของตัวหน้าหุ้นที่ทิศทางของผ่านจุดที่แย่ไปแล้วและลิงก์กับฝั่งของตัวเศรษฐกิจในประเทศที่กำลังจะไล่เรียงกลับนะครับ
อืม
คำตอบก็คือ หุ้นอะไรก็ตามเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยเซตามตลาดคือ quarter 3เนี่ยกองทุนอาจจะถอยลงมาบ้าง trim ลงมาบ้างแต่ท้ายสุดเนี่ยถ้า4หรือว่าปีหน้าเนี่ยมันเป็นภาพของการ on top กลับขึ้นมาเนี่ยจุดนั้นแหละเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจในจังหวะที่งบออกเป็นโอกาสการค่อยๆซื้อดึงกลับขึ้นมานะครับก็ยังเน้นเหมือนเดิมคือหน้าหุ้น domestic play ที่อยู่โซนล่างเนี่ยแล้วมีกำไรฟื้นเนี่ยนั่นเป็นอีกจุดหนึ่งที่ตอบโจทย์อีกขาหนึ่งคือถ้าเราไปเล่นธีมปีหน้านิดนึงเนี่ยผมเชื่อว่าท้ายสุดคนจะกลับมามองว่าเทรนด์ของตัวดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยมันจะค่อยๆไล่เรียงกลับมาชัดเจนมากยิ่งขึ้นแม้ว่า
อืม แปลว่าคุณวิจิตรยังแนะนำแบงค์ถูกไหมแปลว่าคุณวิจิตรยังแนะนำแบงค์
ดอกเบี้ย ใช่เห็นด้วยครับแนะนำแบงค์ครับคือผมเชื่อว่า
อืมอืม
ไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยโมเมนตัมดอกเบี้ยอาจจะไม่ขึ้นเร็วนะครับคือไม่ได้ขึ้นมาตั้งแต่ quarter 1 quarter 2เนี่ยเพียงแต่ว่าโมเมนตัม1 2เนี่ยต้องยืนพื้นในฝั่งของตัวกองทุนเนี่ยต้องมีแบงค์เพิ่มเติมแล้วผมเชื่อว่าตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปในปีหน้าเนี่ยสัญญาณคนจะพูดคุยกันมากขึ้นเรื่องของตัววงจรดอกเบี้ยขาขึ้นที่จะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้แบงค์มันไม่ใช่เป็นหน้าหุ้นที่ คนเริ่มยี้มากๆแล้วเพราะตอนนี้จะเห็นว่าสัญญาณของการ synergy ของตัวแบงค์เนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในธุรกิจที่ Tech Stock มาก Tech มากขึ้นน่ะ Tech Firm มากขึ้นซึ่งก่อนนั้นทุกคนจะบอกว่าเกิดสัญญาณของการ
อืม
disruption ของตัวแบงค์เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้ผมว่ามีแต่การจับมือและจับมือเรื่อยๆแล้วเป็นภาพของการจับมือสู้กันเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบงค์ใหญ่ๆเช่นสีเขียวสีม่วงอะไรเงี้ยผมว่าเป็นโมเมนตัมที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับในนี้ภาพรวมแบบนี้
อืม
กลุ่มแบงค์จะได้ไปต่อครับ
ครับ ในพอร์ตต้องมีแบงค์และมีตัวไหนอีกครับ
สัญญาณภาพใหญ่เนี่ยคือแบงค์นะครับแบงค์อาจจะเล่นได้เลยแล้วก็เน้นฝั่งตัวแบงค์ขนาดใหญ่นะครับก็ได้แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น SCB นะครับ KBank หรือว่าถ้าเกิดคน conservative หน่อยเนี่ยก็คงต้องมองไปที่ discount ของตัว valuation มากๆคือ BBL นะครับเพียงแต่ว่าถ้าให้
อืม
comment เนี่ยผมยังชอบ2ตัวแรกคือ KBank กับ SCB นะครับแล้วแต่ความชอบเลยนะครับได้ทั้งคู่นะครับขณะที่ตัวอื่นเนี่ยแน่นอนปีนี้ทั้งปีต้องบอกว่ากลุ่มนี้ย่ำแย่ตลอดก็คือขาของตัวค้าปลีกนะครับ
อืม
สัญญาณค้าปลีกเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าไปดูตามดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยโอ้โหทิ้งตัวลงมาแบบต่ำสุดในรอบไม่รู้กี่ปีนะครับเพิ่งจะพลิกฟื้นได้เดือน2เดือนเนี่ยนะครับกลับขึ้นมานะครับผมเชื่อว่าทิศทางของตัว
ครับ
earnings ต่างๆเนี่ยมันจะผ่านจุดต่ำสุดในช่วง quarter 3ไปแล้วภาพรวมแบบนี้เป็นอีกทีนึงในการค่อยๆซื้อกลับได้แล้วนะครับสำหรับตัวกลุ่มของตัวหน้าหุ้นที่เป็นค้าปลีกถ้าค้าปลีกที่งบออกมาแล้วแล้วก็ดีต่อเนื่องเนี่ยแล้วเป็นหุ้นที่ผมเชื่อว่าดีหนึ่งประเภทหนึ่งคือพื้นฐานเขาดีอยู่ดีไปเรื่อยๆนะครับก็ อุ่นใจ มองไปที่ตัว Home Pro นะครับ Home Pro เนี่ยผมว่าเป็นอีก key หนึ่งที่นักลงทุนที่เกิดเป็นสายแบบนิ่งๆสบายใจเนี่ย น่าจะเป็นภาพของการค่อยๆทยอยสะสมได้นะครับสำหรับตัว Home Pro นะครับขณะที่ถ้าเกิดเป็นคนที่สายแบบเก็บโซนล่างแต่ต้องอดใจนิดนึงนะครับในการถือนิดนึงเนี่ยผมว่าเป็นหน้าหุ้นที่เรียกว่ามหาชนนะครับกองทุนเนี่ยรอในจังหวะในการซื้อนะครับตัวนั้นก็คือตัวของ
อืม
CPALL นะครับต้องยอมรับว่า
อืม
quarter 3 CPALL ยังไม่ report แต่โมเมนตัมของตัวงบเนี่ยต้องบอกว่า drop อยู่แล้วถอยอยู่แล้วถอยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ครับ อืม
ขณะที่ quarter 4อาจจะมีจังหวะในการที่จะค่อยๆ เปลี่ยนถ่ายนะครับในเรื่องของตัวโครงสร้างของธุรกิจของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแมคโคร CPALL ตัวแม่ของเขา CPF อะไรต่างๆเนี่ยยังมีช็อตของการที่ มีดีลอะไรต่างๆของตัว Tesco อะไรพวกนี้อยู่นะครับในการ balance ในฝั่งของตัว quarter 4นะครับดังนั้นเนี่ยการปลดล็อกยังไม่ชัดเจนนักเพียงแต่ว่าผมว่ามันเป็นโอกาสในการซื้ออยู่แล้ว แล้วก็ on top ด้วยปีหน้าเนี่ยสัญญาณของตัว CPALL จะปลดล็อกกลับขึ้นมานะครับหลังจากที่ผ่านพ้นในช่วงของดีลต่างๆในช่วง quarter 4ไปเรียบร้อยหมดแล้วดังนั้นเนี่ยเอาวางไว้ 2ตัว
อืม
คนที่มองการลงทุนถือได้จริงๆ แล้วก็ถือรับความเสี่ยงของตัวงบได้จริงๆเนี่ย CPALL นะครับขณะที่คนที่มองชิวๆสายชิวๆแล้วงบออกมาเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยโฮมโปรครับนี่เนี่ย
อืม พูดง่ายๆคือต้องมีโฮมโปรมี CPALL แล้วก็มีแบงก์ว่างั้นเถอะ
ครับ ครับผม
ครับ
แล้วก็ทีนี้ผมแถมอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นตัวที่
อ่า
อยู่ในกลุ่มของตัว packaging นะครับเป็นพี่ใหญ่คือตัวของ SCGP นะครับสัญญาณของตัว SCGP เนี่ย quarter 3คล้ายๆกันกับ Home Pro คือทุกอย่าง bottom ไปแล้วนะครับจุดต่ำสุดก็อยู่ในโซนสักประมาณ 62 นะครับก็ผมว่าราคาหุ้นมันตอบโจทย์ของตัว earnings ไปเรียบร้อยขณะที่ quarter 4เนี่ย ทั้ง volume base แล้วก็ margin base เนี่ยจะค่อยๆดึงกลับขึ้นมานะครับจากการที่เราเปิดเมืองเรียบร้อย spread อะไรต่างๆเนี่ยกลับมาดีขึ้นหมดนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าความหวังที่ปีหน้าเนี่ยสัญญาณของปีนี้ที่เขาทำดีลไว้ทั้งหมด5ดีลเนี่ย
อืม
ปีหน้าจะเป็นภาพของการเริ่มรับรู้เต็มปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดูน่าสนใจในหุ้นใหญ่แล้วกันนะครับประมาณนี้
ครับ ครับครับครับชัดเจนชัดเจนก็คือ ถ้าใครถามว่า1,600หลุดไม่หลุดฟังจากคุณวิจิตรคือไม่หลุดถูกต้องนะฮะ
ครับ
นะครับชัดเจนนะฮะขอบคุณครับคุณวิจิตรครับเช้าวันนี้ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ